เมื่อผมสุ่มได้บับ ศูนย์จุดหนึ่ง
ได้อีกิจยังครับยังเลยยังเลย
มายากลคอมกากา
ยังยังหาอยู่เนี่ย
กิจไชนี่
ยังไม่ได้อีกิจ
อืมได้อีกชายนี่ยังครับยังครับ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยบัฟดีปะ อิเทเลียนน่ะแบงค์ขอ sung jin woo อ่ะ
ดีพี่ไอเทเลอร์ดี
เนาะ ดีเลยดีเลยไอ้ใครที่ที่ได้รหัสนี้คือคุ้ม คุ้มมากคุ้มมาก มา
ใช่มาใหม่
เอาไหมเอาไหม
มาใหม่ครับ
เอาไหมมาใหม่ครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามด้วยถ้ามาใหม่กดไลค์ด้วย <laughs> ได้อีกิจชัยนี่ยังยังไม่ได้นะ พี่อ่านหมดเลยเนาะเมนโอเค มา มาครับผม ถ้าเอา W มา W มา W เอ้ยไปไปไปมันไปกอล์ฟแบบมันไปกอล์ฟ <laughs> ดู
ไปก๊อปมาเลย
ดูคุณซีบ่อยอะ <laughs> ดูคุณซีบ่อย
<laughs>
W มา W มา
อะไรอะไม่สนใจก็แอลใช่ไหม
ไม่เออไม่สนใจก็แอลไม่สนใจก็แอล เอาปะเอาปะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่ก๊อปกันเราไม่ก๊อปกัน
เอาไม่กอล์ฟไม่กอล์ฟงั้นพิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าเออเนี่ยเอา พิมพ์เอาเอาก็คือเอาอะเออเอาไหมเอาไหม ไอไอดีนี้เอาไหมเอาไหม
เออแบงค์
ฮะ
เห็นเห็นเอฟเฟกต์อีกคลิปหนึ่ง
คนเล่นส่วนใหญ่ชอบ
แล้ว
ชอบราชาธิปไตยครับผมผมก็ชอบครับผมผมก็ชอบแต่ว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันนะ ผมมีดีสุดก็แค่อิตาเลียนนั่นแหละทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังสุ่มสุ่มหาหาไอ้ให้อยู่เนี่ย โอ้บับทอง โอ้บับทองอีกแล้ว โอ้แดงโอ้โอ้ โอ้ ตก
ไอ้
โอ้
เชี่ยหมดอะ
ตก
เฮ้ย
บูดอด โอ้
อะไรอ่ะ
เชี่ยไอ้ดีหลักไอ้ดีหลัก
เชี่ยหมดอ่ะ ไปไอดีละ
ไอ้ดีหลัก เออคนดูไม่สนใจไม่ใช่เหรอ ชิว
นี่ไงพี่ไอดีหลักไงละถ้าพี่ได้โมนาดอีกพี่ก็ค่อยไปแจกเขาไง
โอ้โหเป็นพี่ได้เป็นพี่ดีใจมากเลย แต่ไอ้ดี ไก่ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ my god
โอเคในที่สุดพี่ก็ได้ไอดีหลักกับเขาสักทีนะ
โอ้ยได้โอ้ย